แม่มันคือบ่ติงหรอ
บ่เป็นหยัง
ครับพามาเบิ่งว่าออกลูก
เมื่อย เมื่อยเมื่อย
อุ้ยดำไหม
โอ้ยบ่เป็นตัวแม่
ลูก 68
แล้วก็
เป็นแต่ตัวผู้วะ
ออกมาหันครับไม่ๆสดๆโอ้ย
เจ้าไก่ไก่ตัวผู้โพด แม่ไว้ไก่ของแม่
เมื่อระวังครับลูกเด้เดี๋ยว
จะบอก บางแม่สิเหยียบด้วยหรอวะ
ตัวมันก็
ตัวเลย
นั่นเลย
เห็นบ่สร้างบอกเขายังตองอยู่เลยเด้ สร้างบอกลูกเขาบ้าน
เกิดบางหันครับพอแต่ออกมา
ดำชุดๆเลยเว้ย
ดำเลยเนาะ มันเป็นตัวแม่
เอาให้แม่เลี้ยวเอาไป มันหันใจได้แล้วล่ะ
ลูก68
ยังเจ้าพ่อตะยางมาบางหันนี่บอกมันออกมา
ว่าผมเห็นนั่นว่าผมมาเบิ่งอยู่เนี่ยเอ้า
ขามันออกแล้วข่อย
ขา
ขางัวตัวนี้วะ
ก็เลยดึงซอยมันออก
โอ้ขาเกเรออกมาบางหันนี่
มาสิออกก็ออกโลด
มันจะตัวถึกเว้ย
ออกได้กัน
ออกได้กับมันจะตัวถึก
เถอะก็เถอะไปเด้ตีเถอะตีแม่กับแม่เด้
โอ้นุ่มหมอไข่แห้งเนาะ
โอ้ย
ผมก็ว่าอยู่ท้ายมันเป็นลันๆอยู่ไหม
จางๆอยู่
อุ้ยลันเหลาออกเลยเนาะ
ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น
ลูกไส้68
อุ้ยมาแดงเข้มแท้
นี่ครับ
แม่ผู้หญิงเนาะ
ลูกแรกด้วยครับ
คันตัวแม่นี่ได้จองไว้ด้วยแล้วคนมาเบิ่ง
ลองเนี่ย
<laughs> จองไว้เลยว่าซ้ำมันออก
ต่างกันหลาย
ว่าตัวนี้ก็ดีนิสัยดีเถอะมันมาเรียกให้เนาะ
มีแต่ตัวผู้
เมื่อย
ปลาเทียบ มันหายใจแล้ว
มันหายใจหรอพอเดี๋ยวเป่าหูดังมันแหละ
เขา
ว่าสิ
มันลุก
อุ้ยหนาที่สั่น
ว่าสิให้แม่
สั่นแล้ว
โอ้ยเป็นตัวแม่ให้กับให้
เข้มขนาดเนาะ
ออกมาหันครับมาหัน
ตัวนี้สีแดงเข้มนี่นี่ง่วง
แดงแดงซ้ำเลยนี่
งานอยู่สีแนวนี้เนาะ
สีดำนี่มันสีแดงเข้ม
ให้ดอกไปลูกกระแดงเป็นตาแดงดีอยู่ดอก
คิดว่าเป็นตัวแม่เนาะ
โอ้ยจังหวะมาพีบังกรหมูเลยบัง
นี่ดาวตัวมันสีแดงนี่งัวดำเลย
ทำตบตอด
เออแดง
มันดำเลย
เอ๊ะแต่บ่เป็นตัวแม่
มันบ่แดงนะตัวหนักออกมาแดงตัวนี้ออกมาดำ อุ้ยมาดำเลย
นี่ครับ มาแป๊บเดียว คันบ่มาเลาะบ่มาเห็นนี่บ่จักได้ว่าออกลูก
ตัวนี้ลูกพวกแปดแผล งามผม ตะวันออกตัวผู้
มันแต่ตัวผู้ออกลูก
น้อง น้องมันสิออกบ่เลยอิหยังตัวนี้
บ่
น้ำค่ำมัน
เถิก
ลูกเถิก
อุตส่าห์บอกเขาแม่ในบ้านเลยว่าให้มันออกตัวแม่จักตัวได้ไหม
อันดำเป็นดำเนี่ยละปู่
ลูกมาเรียกลูกที่เราลูก ลูกขึ้น ไปได้ปะ
ไปข่อยก็ไปคือกันละวะ
ไปได้ มันออกลูกไม่เขาก็บ่ไว้ใจ
แม่ไม่ได้ไว้ใจมันเด้อสัตว์
เดี๋ยวมันเรียกลูกครับ
เห็นว่ามันหูอยู่กับบ่ไหวเด้อ เอ้ามาออกลูกกันเด้อ
ดึงซอยมันที่จังหวะก่อน
นี่ครับ ได้มาอีกโคม
ตัวนี้ไรมาไหนนี่ตัวนี้
อีกตัว
นี่บ่
อืม
ผมว่า65
ออกผูออกผู
เดี๋ยวออกให้เบิ่งหมดนะ
เราจะเอาออกก็ได้ครับมันยากมันง้อออกลูกอยู่
ดำเลย
นี่ก็ลูกปูครับ
ไว้ซ้ำอยู่นี่เลย หาผู้ลูกเขาเนาะ
โซน
รับประกันครับ
โซนนี่มิตรลูกผูบาดเที่ยนาเพราะอัน
ดำ
ฮะ
ออกดำเลย
บ่
ขี่มันแล้วแต่แก
อุ้ยดำเป็นดำ
มันมาใหม่มันมากินหัวหัน
เที่ยนา
เดี๋ยวมันสองครั้ง
เที่ยนาไว้โซนไม่จอนมิตรลูกผูพุ่นนะแต่พี่เขามา
ฟูเอา
ลูกผูเบิดนี่ครับ
จับตัวนี้ขึ้นมา
เอาออกมาเบิ่งกันหน่อย
นี่แล้วแม่ลูก
เบิ่งกันหน่อยมันเบิ่ง
อุ้ยไทยรันหลอ
โอ้
มากยาง
คุย
ยบ่ซื้อกับบ่ว่าได้มาหอดหน้าเบิ่งมันแนว
มันกันน่ะ โอ้โหว่ามันเป็นไหนอยู่
ออกมาปลอดภัยครับทั้งแม่ทั้งลูก
ออกไปแม่บ่ไหวดิ
ดึงออกมาเห็นว่ามันสารพัด